เอาล่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Pokemon redical Red Part ที่ 3 แล้ว เพิ่งจำได้ว่าต้องมาอัดเล่นไปเยอะแล้ว โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวของ โปเกมอนอยู่ที่ถนนหมายเลขที่ 20 ที่เกาะตรงนี้ หลังจากผ่าน หัวหน้ายิมของ หัวหน้ายิมพิษมาได้ ตรงซาฟารีโซนตรงนี้ เดี๋ยวจะมีการเก็บตกย้อนกลับไปดูแล้วกัน ตอนนี้เราเล่นมาไกลแล้ว จะเก็บตกเอา จะมีคลิปย้อนหลัง ตอนนี้เราอยู่ใน ถนนหมายเลข 20 อยู่กับหัวหน้ายิมน้ำแข็ง เอาล่ะ เราจะมาแนะนำโปเกมอนที่เราจะใช้กันจะมีตัวของพี่น้อยตัวนี้ ใช้ถือหินเมกาจับได้จากตรงซาฟารีโซน stat เน้นไปที่ตัวของ ให้เป็นสายสมดุล เน้นไปที่ defense แล้วกัน ถ้าจะมี Drain Punch Crush Claw Sucker Punch Fake Out Drain Punch ดูดเลือด Crush Claw ลด มีโอกาสลด defense ฝั่งตรงข้าม Sucker Punch เอาไว้ปิดเกม เป็นท่า priority แล้วก็ Fake Out ไว้ทำจังหวะ ตัวเนี้ยของเราเนี่ยจะเป็นตัวทั้งทำจังหวะทั้งตัวทำ damage นะครับ ability เนี่ยจะเปลี่ยนไปตอนที่แปลงร่างเป็นเมกาจะเป็น ability ที่ไว้ตี 2 ครั้งได้ ตี 2 ครั้งก็คือเอาลูกที่อยู่ตรงกระเป๋าหน้าท้องเนี่ยเอามาตีด้วย ต่อไปจะเป็นตัวของแมมมูเป็น ability Thick Fat Heat and Cool Protection ตามชื่อเลย จะถือเป็นตัวของ Sitrus Berry ตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำแข็งกับดิน เอาล่ะถ้าจะมี Earthquake Ice Shard Ice Crash แล้วก็ Stone Edge นะครับ ก็คือเอามาเผื่อไว้ว่าต่อให้มันเป็น หัวหน้ายิมน้ำแข็งเนี่ย แต่มันก็มีโอกาสที่ว่ามันจะไม่ใช้โปเกมอนน้ำแข็ง อาจจะมีอะไรแปลกๆมาก็ได้ ก็เลยเอาติดไว้ก่อน ตัวต่อไปจะเป็นตัวของมักหรือโคดี้ของเรา โคดี้เนี่ยจะเป็น ability poison touch ก็คือใครมาแตะใครมาต้องเนี่ย ก็คือจะตีโอกาสติดพิษได้เลย ตัวของไซตัสเนี่ยจะเน้นไปที่ defense ซะส่วนใหญ่ เป็นตัวแนวตั้งรับ ถ้าจะมี Grass Knot เป็นท่าพิษที่แรงมาก มีโอกาสติดพิษฝ่ายตรงข้ามด้วย แต่ว่าความแม่นยำอยู่ที่ 80% Sucker Punch ท่า priority เอาไว้ปิดเกม Disable ก็คือทำให้ท่าล่าสุดที่ใช้เนี่ยใช้ไม่ได้ Clear Smog เอามาเพื่อจะลด buff ฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายตรงข้าม buff ไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ตัวต่อไปจะเป็นตัวของตัวเจน ตัว น้องเจน โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวแท้งเลย เน้นแท้งเวทเลยตอนนี้ จะถือ Leftover เพิ่มเลือด1/16ทุก turn ทุก turn ทุก turn จับได้จากโซนซาฟารีเหมือนกันใช้ดี ถ้าจะเป็น Seismic Toss ก็คือความแรงเท่ากับเลเวลของเรา เราเลเวล73ตอนนี้ ถ้าซิงทำให้ฝ่ายตรงข้ามหลับ Reflect จะป้องกันกายภาพตอนนี้ไม่มีท่าที่จะอะไรใส่ก็เลยเอา Reflect ใส่ไปก่อนแล้วกัน คิดไม่ออก แล้วก็ตัวของ Soft Boy เอาไว้เพิ่มเลือดครึ่งหนึ่ง ตัวเนี้ย จะเน้นไปที่ถึกทนอย่างเดียวเลย มันเน้นแค่มันถึกแค่ของตัวของเวทเท่านั้นกายภาพมันอ่อนแอมากเลย สายธรรมดา ตัวนี้จะของริสุ ริสุเนี่ยจะเป็นตัว ธาตุไฟถือ Muscle Band เป็นตัวทำ damage หลักของเราเลย Muscle Band เนี่ยทำให้ท่าที่เป็น ท่ากายภาพเนี่ยแรงขึ้น 20% แล้วก็ ริสุเนี่ยจะเป็นตัวทำ damage หลักก็คือจะเน้นไปที่เร็ว แล้วก็จะมี ตัวของ ability Libero เปลี่ยนธาตุของตัวเองเนี่ยให้เป็นธาตุเดียวกับธาตุที่เราตีไป เอาตัวนี้เอาไว้แบบเปลี่ยนสับเปลี่ยนนู่นนี่ แล้วก็ปิดเกม ใช้เป็น U-turn เปลี่ยนตัวเอง ตีปุ๊บ เปลี่ยนตัวปั๊บ แล้วก็เป็น Sucker Punch เอาไว้ปิดเกมเหมือนกัน Pyro Ball เป็นท่า signature ของตัวเอง ตีฝั่งตรงข้าม 120 มีโอกาสโดน 90% แล้วก็ มีโอกาสทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดเผาไหม้ได้ แล้วก็จะเป็น High Jump Kick 130 เป็นท่าต่อสู้ ถ้าเราตีไม่โดนเนี่ยเราจะเจ็บเอง ท่านี้มีข้อเสียอยู่ แต่ก็ข้อดีก็ดีมาก โอเค ตัวต่อไปจะเป็นตัวของออยหรือว่านัทเทรตอนนี้ จะเป็นสายแท้งเหมือนกัน เน้นไปที่กายภาพ แล้วก็ลดตัวของ speed ลงไปเลย ถือ Sitrus Berry เหมือนกัน Ability Ion Blast เนี่ย Ion Blast ทำให้ฝ่ายตรงข้ามที่มาแตะตัวเราเนี่ย เลือดลดไป1/8ทุกครั้งที่แตะ กันได้แค่ท่าที่แตะสัมผัสตัว ท่าก็จะมี Gyro Ball แรงเท่ากับความเร็วฝั่งตรงข้าม ยิ่งฝ่ายตรงข้ามอ่ะเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงเท่านั้น Power Whip ท่าพืชที่แรงมาก Thunderbolt ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโอกาส ติด ชาได้ ตอนนี้อยากได้ Thunder Wave มากเลยแต่ Thunder Wave ยังหาไม่เจอ แล้วก็จะมี Knock Off Knock Off เนี่ย ตีแล้วของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะหลุดออกไป เอาล่ะเราจะมีทั้งหมด 6 ตัวนี้ ในการสู้กับหัวหน้ายิมน้ำแข็ง อ่ะไป เอาละเรามาเจอกัน เอาละเราจะเจอโอ้ ตอนนี้เราเจอแซน เราจะแปลงเป็นตัวของเมกา Fake Out แล้วก็ Fake Out ไปที่ตัวของ แซนไป ตัวปกติเนี่ยจะเป็นตัวธาตุดินอันนี้จะเป็นน้ำแข็งเหล็ก แล้วเราก็จะใช้ท่าของ Crush Claw ไป ฝั่งตรงข้าม Stealth Rock เกลียดจริงๆเลย Stealth Rock เนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนตัวเนี่ย เราจะเจ็บ ก็คือแบบลงมาปุ๊บเราเจ็บ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเร็วกว่าเรา นี่ต้องระวังนะต้องระวัง ใช้ท่าของ Drain Punch ฝั่งตรงข้าม Iron Head เข้ามา มีโอกาสติด flinch ทำติดชะงักได้เรา Drain Punch สวน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นน้ำแข็งเหล็ก ทำให้โดน โอ้นัดเดียวเลย ทำให้โดนท่าต่อสู้เนี่ยคูณ4แล้วเราก็ลด defense ฝ่ายตรงข้ามแล้วด้วย1ระดับ เอาละตอนนี้เรามีปัญหาตรงที่ว่า เอาละตัวเนี้ยเป็นพลังจิตที่มีตัวของ คาไม แล้วก็คิดว่าถ้ามันปล่อยมาอย่างเงี้ย ที่เราเป็น normal นะถ้าปกติเนี่ยถ้าธรรมดาเนี่ย มันต้องเอาท่าต่อสู้มาแน่ๆมันมี Focus Blast อยู่ ซึ่งตอนนี้เราเสียเปรียบมากตอนที่ว่าทุกตัวของเราเนี่ย แพ้ต่อสู้หมดเลย เราแพ้ต่อสู้หมดเลย เราก็ต้องจัดการโดยการเอาริสุมาแล้วกัน โดน Focus Blast สักที แต่ไม่ดีกว่า เราก็ต้องเอาใครดีนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยแพ้หมดเลย แพ้ Focus Blast หมดเลย ท้าต่อสู้เรามีตัวของ normal 2 ตัว น้ำแข็ง1ตัว เหล็ก1ตัว แล้วก็มืด1ตัว ทุกคนแพ้ตัวท่าต่อสู้หมดเลย เราก็เลยอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวของ ริสุ แต่ว่าถ้าเอาริสุมาริสุเป็นไฟ ถ้าลงมาแล้วก็จะเจ็บมากๆ เพราะว่าเหยียบหิน ก็คงเปลี่ยนเป็นโคดี้ดีกว่า โคดี้เป็นพิษที่มีความ ค่อนข้างที่จะ แรงได้ที่อยู่ Focus Blast โอเค เราเป็นมืดพิษ โอเค ไม่เจ็บเท่าไหร่ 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 เอาล่ะ เราทนได้อีกครั้งหนึ่ง กิน Sitrus Berry ไป ฝ่ายตรงข้ามมี Leftover เพิ่มเลือด1/8ทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกครั้ง โอเค ปิดเกมเลยดีกว่า ถ้าเราไป disable มันไม่ให้ใช้ท่าเนี่ย มันจะเสีย turn ไป แล้วความที่มันเป็นพลังจิตมันแพ้ ธาตุมืด ขอกัสน็อตไปก่อนแล้วกัน เราเร็วกว่า โอเค Focus Blast แต่ไม่โดน โอเค โคดี้ นายเจ๋งมากเลย ฝ่ายตรงข้ามตีเราไม่โดน เอาล่ะ เราจะใช้ตัวของ Disable แล้วกัน เพราะเราทำอะไรไม่ได้ Disable ไป ท่าล่าสุดที่มึงตีมา ใช้ไม่ได้ คาไม โอเค Special Attack Defense ใช้คาไม เอาล่ะ เราจะใช้ตัวของซักพันตีไปเลย โอ้ คาไมอีกรอบเหรอ Jesus เอาล่ะ ตอนนี้เริ่มมีปัญหาละ แต่อย่างน้อยคือตอนนี้เรากัน Focus Blast มันได้แล้ว เราจะใช้ Clear Smog แล้วกันมัน ลบ buff ของมันทิ้ง รีมูฟบัฟออมันก็คาไม้ไปสิ ไม่เป็นไรเราลบ buff ของมันทิ้ง แต่ด้วยความที่เราจะเจ็บมากเรื่อยๆเนี่ยแหละ ข้อเสียของเราคือตรงนี้ เอาล่ะตอนนี้เราจะยิง Gut Shot ไป ยิงพิษไป โอ้ติดพิษด้วยโอเค ฝั่งข้ามคามาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว Special Attack Roll Defense Roll มันจะคามาอีกรอบไหม แต่เราเร็วกว่าอยู่แล้วเราสามารถที่จะลบคาไมมันได้Poison ติดไปเจ็บด้วย ตอนนี้มันเพิ่มเลือดไม่ทันแน่ๆแล้วก็เราจะ Clear Smog ไป ชีด โอเคตอนนี้ โอเคเรามีปัญหาแล้ว โอเคเจ็บ ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวไม่ได้ ตัวของ Sucker Punch อาจจะไม่แรงพอด้วย เราอาจจะ disable Ice Crash โอเคคงต้องลาก่อนแล้วล่ะโคดี้ลาก่อน ฉันจะคิดถึงนาย ตอนนี้เราคงต้องเปลี่ยนเป็นตัวของพี่น้อยแล้วกัน เอามาคัดคลอไว้ก่อนเพราะตัวค่อนข้างที่มันจะถึกมากเลยแล้วเราก็ค่อนข้างแล้วก็ใช้ตัวของเดนพันสู้สวนได้ ขอตัว Fake Out ก่อนแล้วกัน Fake Out ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นมังกรน้ำแข็งที่ใช้ไฟฟ้าได้ด้วยใช้น้ำแข็งได้ด้วย ซึ่งเจ็บมาก น้ำแข็งมังกรไฟฟ้ามันใช้ได้หมดเลย เราจะใช้ท่าของคัชคลอแล้วกัน โอ้ Ice Crash เจ็บมากเจ็บมาก โอเคลดหนึ่งระดับ เอาละคงต้อง ยอมเสียสละไปก่อนถ้าเราเปลี่ยนตัวอื่นน่าจะไม่ดีเท่าไหร่ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเป็นตัวของออยเนี่ยสามารถที่จะรับท่าน้ำแข็งได้ แล้วก็คิดว่าจะตีสวนได้เลย เปลี่ยนเป็นออย ตัวของนัทเทรย ท่าน้ำแข็งมา โอ้ ใช่ธาตุไฟฟ้าโอเคเราเป็นพืชเราไม่โดนธาตุไฟฟ้าอยู่แล้ว ไฟฟ้ามันเบาสำหรับพืชมากเลย โอเคเราจะใช้ตัวของไจโรบอล ฝ่ายตรงข้ามรูส เพิ่มเลือด จนเต็มเลย โอเคเราใช้ไจโรบอลแรงตามความเร็วซึ่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างเร็วเลย แล้วเราก็ลด พลังป้องกันมันเป็นหนึ่งระดับด้วย ยกเว้นว่าฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ยมันจะมีท่าไฟซึ่งคิดว่าไม่น่ามี ไอแครสโอเคเราไม่เป็นไรเราเป็นเหล็กไม่ได้แพ้ เหล็กเหล็กไม่ได้แพ้ตัวของน้ำแข็ง แล้วใช้อ่ะโอ้โห โอเคเราฟิน ตีไม่โดนไอแครสอีกรอบนึง โอเคขอให้ตีโดน โอ้โหเหลือ8เหลือ8โอเคเราจำจัดตัวปัญหาไปได้ตัวนี้เป็นตัวปัญหาใหญ่เลย โอเคเรา จัดการได้ละตัวปัญหาอย่างนี้ จัดการตัวปัญหาได้ ต่อไปเราจะลงตัวเจนแล้วกัน เอาเจนไปรับก่อน คิดว่ามันน่าจะ มีตัวอะไรเด็ดๆอีก โอเคไอตัว Focus Blast อีกแน่นอนถ้าอย่างนั้นก็คงจะ Focus Blast ถ้า Focus Blast มา เราค่อนข้างมีปัญหาเลยแต่เราเร็วกว่าคิดว่าเราเร็วกว่า ไม่สิเราจะเร็วกว่าไหมวะ ทำไงดีเราอาจจะ ทอสมิกซอนแล้วกันโอเคเราเร็วกว่าเราเร็วกว่าถ้าทำให้มันหลับก็ได้อยู่แต่คิดว่าไม่น่า โอเค Focus Blast ไม่คามายเหรอ Special Attack โร แต่เราเร็วกว่าถ้าเราเร็วกว่าก็มีโอกาสซิงได้อ่ะ โอเคเราจะแบบร้องเพลงใส่มัน ให้มันหลับไปซะ โอเคเราเร็วกว่าเราเร็วกว่า โอเคติดพิษไปซะ เราร้องเพลงใส่มัน Focus Blast โอ้ไม่โดน โอเคแต่อันนี้คือถ้าเราเร็วกว่าอย่างเงี้ยเราไม่เป็นไรอยู่แล้วมัน Focus Blast ตีไม่โดนเราด้วยเย่ รอบนี้เราถ้าเรารู้ว่าเราเร็วกว่าเนี่ยเราจัดการอะไรกับมันก็ได้เลยมันทำอะไรเราไม่ได้ละ แล้วมันก็โดนพิษเข้าไปอีก ที่จริงปล่อยไว้เฉยๆมันก็ตายได้นะเนี่ย แต่ว่าเราใช้ตัวของทอสมิกทอนดีกว่า โอเค เกือบตาย ถ้า Focus Blast โดนเราจริงๆเนี่ยเราน่าจะแตกได้เลย พอ Focus Blast นี่รู้สึกจะแรงประมาณ150อ๋อเดซี่โอเคงั้นเรา Cosmic Song รัวๆเลย เพราะว่าอย่างมากสุดมันทำได้แค่ท่าเวทซึ่งเราแข่งเวทมาก ซึ่งเราไม่เป็นไร ใช้ตัวของ Cosmic Song ต่อ Seismic Taunt ไป โอเค Teleport อุโอโนดากอน อุโอโนดากอน จะมีท่าของability จะเป็นฮิวในหิมะแล้วก็ จะมีตัว Water Absorb อีกทีหนึ่งแต่จะเป็นตีกายภาพ ซึ่งถ้าตีกายภาพค่อนข้างแย่เลย ตอนนี้เราตัวเราก็ค่อนข้างที่จะไม่มีตัวไหนเอาไปสู้ได้ เพราะถ้าไปปุ๊บเราอาจจะเสียริสุได้ถ้ามันตีท่าน้ำมา ถ้ามันตี ท่าน้ำมาแมมมูเราอาจจะแตกซึ่งพี่น้อยเราก็อยู่น้อยด้วยเราก็มีเลือดน้อยด้วย เป็นตัวเลือกที่ยากมาก พี่น้อยเนี่ยข้อดีมันก็คือเราจะไปตรงที่ คิดว่าเร็วกว่าตัวของ อุโอแน่นอนตัวของตัว ปลาน้ำแข็งน้ำเนี่ย ซึ่งเราจะเก็บตัวของเจนเนี่ยไว้ก่อน แล้วก็เอาตัวแมมมูแล้วกันเพราะแมมมูรู้สึกจะไร้ประโยชน์สุด เอาแมมมูไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันตีเป็นน้ำแข็งเนี่ยจะดีมากแต่ถ้าตีเป็นน้ำเราอาจจะไม่รอด โอ้โห ฟิตลอตเรท โอเคเราไม่รอดจริงด้วย โอเคเพื่อทั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นเพื่อเปลี่ยนเป็นตัวอื่นด้วยแหละ เพื่อจะได้เปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ ตัวของริสุเอามาริสุ แล้วก็เดี๋ยวจะ High Jump Kick ไปเพราะเราเร็วค่อนข้างเร็วเลย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ได้เร็วขนาดนั้น เราจะเปลี่ยนเป็น High Jump Kick โอ้โอ้เร็วเร็วมากเลยเหรอ เดี๋ยวทำไม โอ้ โอ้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 โห Eviolite ด้วยเหรอ Eviolite ด้วย ใส่ Eviolite เพิ่มความแรงเข้าไปอีก ชิปหายละ เรียกว่าชิปหายของแท้เลยก็ได้ Fake Out เอาล่ะ เราต้องฆ่าให้ได้ เราตีช้ากว่ามันแน่ๆเลยเพราะตัวที่เร็วที่สุดของเราก็ยังช้าด้วย ไปขอ Sucker Punch ไป โอ้โห ฝั่งตรงข้ามนี่ Eviolite ด้วย ซึ่ง โอ้โห เรา Seismic Taunt First Round เป็นท่ากายภาพ ซึ่ง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีแล้วกัน โอเค ตอนนี้เรามากันอีกรอบหนึ่งเรามากันอีกรอบหนึ่งนะ รอบนี้เราจะเร่ง speed เลยแล้วกัน เร่ง speed เลย เราจะใช้เซตเดิมเนี่ยแหละ ดันชิดนอกมากไป ใช้ Ice Crash ไป Ice Cut Claw แล้วก็ Drain Punch เราใช้แบบเดิมเลยก็ได้นะ คิดว่าเราก็ชนะได้อยู่ ต่อไปก็เป็น Focus Blast ถ้าเป็น Focus Blast แล้วก็นั่นแหละ เราก็ใช้ตัวของโคดี้ไป โคดี้ในการรับได้เลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ Focus Blast แน่ๆ แล้วก็จะใช้เป็น Disable อย่าให้ใช้อีกรอบนึง แล้วก็ใช้ Gush Shot ยิงไปเรื่อยๆ ติดพิษ โอเค เราเร็วกว่า โอเค ยิงไป แล้วก็ Clear Smog สักรอบ โอเค ไม่ได้ โอเค Sucker Punch สวนนิดหน่อย โอ้ ติดพิษ โอเค ถ้าเราแตะฝั่งตรงข้ามติดพิษแล้ว รอบนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวของน้องออย ตอนนี้เราเร็วๆเลย เร็วๆเลย แก้ตัวก่อน โอเค ต่อไปของ global โอเค ปุ๊บ ตีไป โอเค แล้วก็ติดพิษตาย ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นเจน โอ้ ติด burn ด้วย โอเค เราติด burn ด้วย Seismic Taunt เราก็โดนเผาทั้งคู่เลย ตอนนี้ เรา Seismic Taunt อีกรอบหนึ่ง ทั้งคู่ตอนนี้คือเป็นสายถึกทั้งคู่เลย Seismic Taunt ไปอีกรอบหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามคามาย เราเร็วกว่ายังไงเราก็ชนะได้ Soft Boiled โอเค เราหิวเลือดก่อน ถึงจะโดนเผาก็เถอะ รอบหนึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นอูโอโนดากอน อูโอโนดากอนเนี่ย ตอนนี้มันน่าจะยิงน้ำมาใช่ไหมโอเค เราผ่านมาตอนดีมากเลยนะ มันยิงน้ำมา ถ้ายิงน้ำมาเราก็เปลี่ยนเป็นออย แล้วก็ Power Whip โอ้ Power Whip ไม่ได้ โอเคเรา เปลี่ยนเป็นพี่น้อยพี่น้อยไป Fake Out ก่อน ทีหนึ่ง แล้วก็ ใช้ตัวของ Drain Punch แล้วกัน โอ้ แย่จัง เอาล่ะ Sucker Punch สวน โอเคแตก ต่อไปตอนนี้เราจะเหลือนี่ใช้ท่าของยูเทิร์น เปลี่ยนเป็นเจนออกมา โอเคแล้วก็ตัวใช้ของทอสมิทซอน โอ้เรา เปลี่ยนตอนนี้มันใช้ท่าน้ำแข็งมาก็ไม่เป็นไร โอ้ Double Edge โอเคงั้นก็ไม่แรงขนาดนั้น โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ ขอ จบเกมแล้วกันนะ ใช้ซอส Stone Edge ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นน้ำแข็งแล้วก็ Mega ใช้ท่า Stone Edge ได้ ปึ๊บ แล้วก็ Ice Shard แล้วกัน เรียบร้อย โอเคแล้วก็เราจะใช้ Ice Shard อีกทีนึง Ice Shard เป็นท่า Priority เอาไว้ปิดเกมโอเคแล้วก็ไอตัวที่ว่าไอปิดเกมจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้จริงๆอะเนาะ ตัวนี้เร็วกว่าแน่ๆอยู่แล้ว Pyro Ball โอเค แมป โอเคโอเค ตอนนี้ปรับมาเป็นความเร็วเหมือนปกติละ โอเคกว่า โอ้พลาดพลาดพลาด Challenger เราได้ตัวของหินเมกาตัวที่เราเจอเพิ่งเจอไปได้หินเมกาตัวนั้น แล้วก็ได้ Choice Scarf Choice Scarf เนี่ยทำให้เราเนี่ยตีออกก่อนที่หนึ่งแน่ๆออกก่อนเป็นคนแรกแน่ๆแต่ว่าจะใช้ได้แค่ท่าเดียว ใช้ได้แค่ท่าเดียวนั้น boost speed เฉยๆ speed boost เข้าไปครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่ง โอเค เอาล่ะตอนนี้ผลประกอบการของเราก็คือเราเละมากเลยเรา แตกเกือบทั้งทีม รอบแรกเราแตกไปแล้วเรารอบที่2มาแก้ตัว โอเค เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ กับ Pokemon Radical Red Part ที่3แล้วก็ใครจะเป็นคนต่อไปที่เราไปลุยแล้วก็เตรียมพร้อมดูได้เลยครับ เอาล่ะขอบคุณครับ